สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10เกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างและก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Project Star เกม Action Survival ครับที่จะพาเราเข้าไปเอาชีวิตรอดบนต่างดาวซึ่งงานภาพกราฟิกสวยงามและก็น่าเล่นมากๆเขาจะมาแนวแบบไซไฟล้ำยุคครับกราฟิกรายละเอียด detail ต่างๆนั้นจัดเต็มกันแบบสุดๆครับแต่ก็กินสเปคมือถือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันส่วนการเล่นนั้นก็จะมาตามแบบฉบับของเกมเอาชีวิตรอดครับที่ต้องออกสำรวจล่ามอนเก็บทรัพยากรมา craft ของสร้างที่อยู่อาศัยตัวเกมเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดูไฮเทคมาให้ใช้กันนะมีอะไรใหม่ๆให้ทำกันเยอะครับโดยรวมคือน่าโดนกันเลยทีเดียวตอนนี้ยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็มครับแต่อาจจะยังมีบั๊กให้เห็นกันอยู่บ้างแต่ไม่ว่าอย่างไรครับสำหรับใครที่เป็นสายเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดนะหรือชอบแนวสำรวจฟาร์มของไล่ยิงสัตว์ประหลาดนะตัวเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ เกมต่อไป Ninja Must Die มาปลุกความมันกันแบบเต็มสูบกันหน่อยครับกับเกม Ninja Must Die ครับเกมแนวแอคชั่นลายน้ำหมึกครับที่จะให้เราวิ่งสู้ฟัดกันแบบมันๆภายในเกมนั้นจะเป็นรูปแบบของแอคชั่น side scrolling ครับให้เดินหน้าตะลุยฝ่าศัตรูกันแบบเป็นร้อยๆครับด้วยยอดคาถานินจาของเราทั้งการโจมตีกระโดดหลบ dash ไปข้างหน้ากระโดดชิ่งไปชิ่งมาอะไรทำนองนี้นะโดยเกมนี้เล่นได้ทั้งแบบเนื้อเรื่องครับหรือจะเป็นการปาร์ตี้กับเพื่อนช่วยกันตีบอสและจะมีการไต่ rank แข่งกับผู้เล่นคนอื่นทั่วโลกได้ด้วยจุดเด่นของเขาคืองานภาพกราฟิกนี่แหละครับที่จะเป็นลายเส้นแบบหมึกดูแลสบายตาท่าทางเอฟเฟกต์ skill ต่างๆทำออกมาค่อนข้างดีครับ interface ต่างๆก็เข้าใจง่ายเป็นเกมธรรมดาครับที่ดูไม่ธรรมดาเน้นระบายอารมณ์เล่นฆ่าเวลาได้ดีมากๆเกมหนึ่งครับ มากันที่เกม Chaos Portal Grim Reaper เกม 3D Action MMORPG ครับส่งตรงจากฝั่งเกาหลีนะที่ขนเอาทั้งบรรยากาศธีมเกมสไตล์เกาหลีย้อนยุคกันมาแบบเต็มๆเลยตัวเกมจะมาแบบ 5 คลาสตัวละครให้เลือกเล่นครับปรับแต่งตัวละครกันได้แบบสุดจัดตัวเกมนี้เขาจัดเต็มแบบงานภาพกราฟิกอย่างสวยนะอลังการงานสร้างมากๆครับตั้งแต่การเริ่มสร้างตัวละครกันเลยทีเดียว ส่วนระบบการเล่นนั้นก็จัดกันมาแบบครบถ้วนตามแบบฉบับ MMORPG เลยไล่ตั้งแต่การเดิน quest ตะลุยเนื้อเรื่อง หรือจะเป็นระบบของสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ ปาร์ตี้ PVP World Boss พวกนี้กันจัดกันมาครบถ้วนเลยทีเดียวครับ และที่เท่เลยเนี่ยคือมีระบบปีกกับเขาด้วยเหมือนกันครับ อย่างกับเกมพี่จีนยังไงอย่างนั้นเลย โดยรวมแล้วถือว่าน่าเล่นเอาได้อยู่เหมือนกันครับ มีอะไรหลายอย่างที่เท่ cool ๆให้ได้ทำคอนเทนต์กันค่อนข้างเยอะครับสำหรับตัวเกมนี้ มาดูกันต่อกับเกม Full Metal Alchemist Mobile เกม Tactical SRPG ต่อสู้ครับ จาก IP ของ Full Metal Alchemist นะ แขนกลคนแปรธาตุนั่นเองครับ หนึ่งในการ์ตูนยุค 90 ครับ ที่มีฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะพอตัวอยู่เหมือนกัน เกมนี้เขาจัดใหญ่นะ ใส่กันมาแบบเต็มๆ ระบบการเล่นกันแบบแน่นๆเลย ทั้ง Co-op PVP Arena ไต่ Ranking เนื้อเรื่องอีเวนต์พิเศษต่างๆครับ รวมไปถึงกาชามหาปลัยก็ใส่กันมาแบบครบถ้วนด้วย ทางด้านงานภาพกราฟิกนั้นถือว่างานดีนะ ทั้งเอฟเฟกต์ฉากแอนิเมชันต่างๆครับ รวมไปถึงโมเดลตัวละครนั้นก็ดูดีไปหมด แฟนการ์ตูนเนี่ยน่าจะฟินกันอยู่ไม่น้อย เห็นว่าเขาทำมาเพื่อฉลองครบรอบ 20 ปีของการ์ตูนเรื่องนี้กันโดยเฉพาะเลยด้วย งานนี้ถือว่าพลาดไม่ได้เลยล่ะครับ มาต่อกันที่เกม Shadow of Death 2 เกมแอคชั่นเดินหน้าตะลุยด่านครับ ภาคต่อของ Shadow of Death นะ ซึ่งในภาคนี้เขาก็จัดเต็มในส่วนของการต่อสู้ครับ ที่จะมาในรูปแบบของ Hack and Slash Combo Style ครับ ให้เราเนี่ยใส่คอมโบใส่ศัตรูกันแบบไม่ยั้ง รับประกันความมันถึงใจแน่นอน เกมนี้เล่นได้ทั้งแบบออฟไลน์ครับ หรือใครจะออนไลน์ PVP กับคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวเกมรูปแบบเป็นแบบด้านข้างอย่างนี้เลยนะ side scrolling ครับ เป็นแบบ 2D ยังคงเอกลักษณ์ตัวเกมเอาไว้อย่างครบถ้วน เป็นเกมที่ทำออกมาได้เล่นค่อนข้างง่ายและก็น่าสนใจครับ และก็มีภาษาไทยด้วย ถ้าหากว่าชอบครับโหลดมันลองกันดูได้เลยครับ จัดกันต่อด้วยเกม Omega Striker เกมออนไลน์ Knockout 3v3 ครับ หรือเกมแนวแบบชนกระดานสุดวายป่วงนั่นเอง ที่จะให้เราจับทีมกับเพื่อนๆนะ เข้าแข่งขันทำแต้มกับฝ่ายตรงข้ามครับสำหรับตัวเกมนี้ครับ ตัวละครทำออกมาได้มีเอกลักษณ์มากๆนะ แต่ละตัวนั้นจะมีดีกันคนละแบบเลย สามารถ mix ความสามารถกับเพื่อนร่วมทีมให้เข้าขากันได้ ทางด้านของ gameplay การเล่นครับ เน้นไปที่ความรวดเร็ว ต้องใช้ทักษะในการ control ตัวละครอยู่พอสมควร ส่วนการเล่นนั้นต่างๆเนี่ยถือว่ามันเอาได้ครับ ใช้ฝีมือล้วนๆนะ ไม่มีระบบ Pay to Win ครับ ตัวละครจะมีการปลดล็อกจากการเล่นตามปกติ งานภาพกราฟิกเป็นแบบอนิเมะลื่นไหลเลย แถมยังสามารถ cross platform ได้ระหว่าง PC แล้วก็มือถือกันได้ด้วย หากใครที่กำลังตามหาเกมออนไลน์สนุกๆ เอาไว้เล่นกับ The Gang เนี่ย ตัวเกมนี้ถือว่าแนะนำครับ เกมถัดมา Alliance Alive HD Remaster เกม RPG สไตล์แฟนตาซีภาพน่ารักครับที่จะให้เราไปผจญภัยในโลกกว้างแบบ 9 ตัวละครหลักจากซีรีส์ของเขานะเกมนี้ครับเคยเป็นกระแสทั้งฝั่งของคอนโซลกันมาก่อนแล้วโดยการเล่นเนี่ยจะเป็นแนวแบบ turn-based ผสมเข้าไปด้วยมีการเสพในเรื่อง cutscene กันแบบฟินๆครับในเวอร์ชันมือถือนี้เขาก็จะมีการปรับปรุงเรื่องของภาพกราฟิกให้สวยงามแบบ HD ครับการเล่นนั้นมาแบบลื่นๆไม่มีสะดุดกันเลยนะตัวเกมแม้ไม่ใช่เกมฟรีครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าน่าซื้อกันอยู่อีกเกมหนึ่งละครับ ถัดมาเป็นเกม Life Makeover เกม Simulation RPG สไตล์ Dress Up ครับที่คล้ายกับเกมแต่งตัวตุ๊กตาสมัยก่อนกันแล้วนะแต่ว่าจะมีความล้ำเข้ามาอีกครับเกมนี้เราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ตามใจนึกเลยไม่ว่าจะเป็นของโครงหน้าสีผิวทรงคิ้วตาหูจมูกปากหรือแม้แต่ส่วนทรงรูปร่างก็ปรับกันได้หมดครับมาพร้อมกับชุดเสื้อผ้าสวยๆกว่า 1,000 รูปแบบนะให้เรา Mix and Match ตัวละครกันได้เพียบแต่งตัวแต่งบ้านก็ดีครับขอเกมแนวนี้น่าถูกใจกันอยู่ไม่น้อยที่สำคัญครับภาพของเขานั้นมาอลังการจริงๆแถมยัง support ภาษาไทยกันด้วยน่าจะเป็นเกมมือถืออีกเกมนึงครับที่สูบเวลาชีวิตกันอยู่ไม่น้อยละครับ เกมต่อไป Evermore Night เกม Turn Based RPG ครับสไตล์ภาพการ์ตูนนะที่จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่การเล่าเรื่องนั่นเองที่อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับการอ่านหนังสือการ์ตูนยังไงอย่างนั้นเลยทางด้านของ gameplay ต่างๆทำออกมาลื่นไหลครับ skill ดูสวยงามคมชัดมี cutscene ให้ดูกันเป็นระยะระยะด้วยที่ชอบเลยคือเกมนี้ครับระบบการจัดทีมของเขาค่อนข้างอิสระเลยการเล่นเนี่ยไม่ซับซ้อนด้วยครับเข้าใจง่ายระบบอื่นๆก็จัดกันมาครบครับทั้งแบบโหมด story dungeon mission ระบบ summon ต่างๆครับรวมไปถึงการอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่โดยรวมแล้วถือว่างานดีเอาได้สไตล์ turn-based นะใครสนใจไปลองกันดูได้ครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับกับเกม Mega Store เกม Idle RPG ครับที่สายบริหารต้องเพิ่มเข้าไปไว้ใน list กันแล้วครับโดยเกมนี้จะให้เราได้เข้าไปบริหารร้านค้าดูแลอัปเกรดพนักงานนะขยายสาขาเปิดร้านออกไปใหม่ครับมีระบบการแกล้งร้านคู่แข่งกันได้ด้วย gameplay ของเขาถือว่าทำมาเข้าท่าเลยระบบการเล่นต่างๆนั้นเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนครับมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกน่ารักน่ารักแบบนี้นะเน้นไปที่ความเรียบง่ายไม่กินสเปคเครื่องมือถือแถมยังมาพร้อมกับการปรับภาษาไทยกันได้ด้วยครับเอาเป็นว่าตัวเกมนี้เน้นเล่นเพลินเล่นชิลน่าสนุกแน่นอนละครับ ก็ครบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทั้ง 10 เกมที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับส่วน Link Download ทั้งหมดเนี่ยจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับสามารถกดดูเพิ่มเติมกันได้เลยและใครที่อยากให้ทำเกมไหนหรือกำลังมองหาเกมแนวไหนอยู่เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับเดี๋ยวว่างเนี่ยจะจัดมาให้อย่างด่วนๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ